เขาเซาะเปลือกออกเขาก็เอา ไปขาย
อันนี้
อันนี้แกะ
แกะกับแพะ
อันนี้ด็อปเปอร์อันนี้กับซานต้าด็อปเปอร์ผสม
แกะ พี่เคนแพะพี่เอามายังเอานี่ไง
อันนี้ท้องใช่ไหมคะเนี่ย
ท้องครับที่ทั้งสองตัวเนี่ยท้องอยู่
อันนี้แพะ
อันนี้แกะครับ
แกะ
แพะอยู่นู่นแพะ
แกะเหรอ
เอาขนมันเหี้ยนนะ ขนมันไม่เหมือนไอ้ตัวนู้น
ซานต้า มันมีหลายพันธุ์
มันดุไหมเนี่ยมันกัดไหมเนี่ย
ไม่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 ดุ
จับได้
ก็จับได้
พี่เนดูโรงเรือนนะ
อันนี้ อันนี้ได้ประมาณหกเดือน
โรงเรียน
อายุมันลูกของไอ้ตัวนี้ อันนี้พ่อมันอันนี้แม่มันไอ้ตัวเนี้ย หกเดือนตอนนี้หนัก จะสี่สิบแล้วเนี่ย
อันนี้คือตัวผู้เหรอ
ตัวผู้ครับตัวเนี้ยจ่าฝูง
คน โอ้ เจ้าเจ้าพ่อ
มันต้องใช้ด็อปเปอร์ไงด็อปเปอร์มันจะหนึ่งเวลาเราขายเราชั่งน้ำหนักถูกไหม
นี่ตัวผู้
มันได้โครงสร้างซานต้าซานต้าคือแม่มันได้สูง ด็อปเปอร์ได้เนื้อ ลูกออกมามันเลยเป็นอย่างนั้นเนี่ย อันนี้แค่หกเดือนนะ
มันเป็นป่าอย่างเงี้ยมีงูมีอะไรไหม
แล้วเวลาเราขายเราโลละร้อยอย่างเงี้ย
โอ้งูเยอะ
เยอะเหรอ
ครับปีนึงแกฆ่างูเหลือมไปเยอะมาก
ระวังตะปูนะครับ
ไม่มีงูมีอะไรมากินมันไหม
ไม่มีฮะ เราก็ล้อม แต่ถ้าระวังก็คือตอนเด็กๆตอนน้อยๆน่ะงูเหลือม อันนั้นก็ต้องระวัง
ใช่เพราะที่บ้านที่บ้านก็มีงูเหลือมนี่แหละถึงชอบชอบมากินไก่กินอะไรของ
โอ้ผมผมนี่ไก่เป็ดผมเลยเลิกเลี้ยงเป็ดเพราะงูเหลือมนี่แหละปีนี้ห้าตัว มากินเป็ด ขนาดเป็ดยักษ์ผมเนี่ยยังอยู่ในท้องมันอ่ะ เออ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  เออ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 
ยังมาไม่หมดเลย
เป็นไงโยกอยากได้ไหมไม่อยู่ในร่มโยกอ่ะ อยากได้ป่ะ อ้าวอันนี้อะไรแพะเหรอ
ไหนแกะ
เนี่ย
แกะครับ